สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหก ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบไม่พูดเยอะนะจ๊ะ คนวันอาทิตย์มาห้าเหรียญนะ สี่เหรียญด้วยนะจ๊ะ และ ราชาถ้วยนะคะ เขาบอกคนวันอาทิตย์นะเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังแล้วนะ มาทั้งห้าเหรียญสี่เหรียญอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าต้องระวังเรื่องของการใช้เงินนะคะ ระวังเรื่องของกระเป๋าแฟบกระเป๋าแบนหรือว่ามีคนมาหยิบยืมหรือว่ามีภาระทางการเงินนะคะนะต้องรู้จัก manage การเงินให้ดีนะคะนะไม่งั้นคุณจะลำบากในอนาคตแน่นอนนะคะ ต้องรู้จักแบ่งเก็บแบ่งใช้นะอย่าใช้อย่างเดียวนะคะแต่วันนี้ก็จะอาจจะเจอได้เจอกับคนที่ support นะคะคอย support หรือว่า ให้ความดูแลนะให้ความสนใจหรือให้ความจริงใจนะฮะอาจช่วยเหลือทางด้านการเงินก็ได้นะอาจจะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาด้านการเงินก็ได้หรือว่าคนใจดีอ่ะนะคะนะคอย support ช่วยเหลือหรือมีบริวารที่ดีเข้าใจนะสถานะของคุณนะคะนะก็เลยไม่ได้อยากจะพึ่งพาหรือว่าทำให้คุณลำบากมากไปกว่านี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะมีคนไปมาหาสู่ถ้าคุณไม่ไปก็อาจจะมีคนมาหรือมีการส่งข่าวคราวกันเกิดขึ้นนะคะต่อไปคนวันจันทร์สามใบนะคะ จันทร์สามใบมี The Fool นะคะ มีเก้าดาบนะคะ มี Strength นะอ่า นะฮะมาทั้ง Strength มาทั้ง The Fool นะคะนะเขาบอกคนวันจันทร์นะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเที่ยวเล่นเย็นใจนะมามัวชิวๆอยู่นะคะนะแต่วันนี้มันจะมีเรื่องหนักหนาเพราะว่าเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆสำหรับคุณนะมันต้องผ่านความยากเย็นแสนเข็ญนะคะขอให้ใช้ความอ่อนน้อมสยบความเคลื่อนไหวแล้วคุณจะชนะทุกสิ่ง Strength เนี่ยไม่ใช่ไม่ดีนะมันชนะแต่ว่ามันเหนื่อยนะคะมันต้องเหนื่อยก่อนนะมันต้องทำให้ดีก่อนมันต้องสู้สุดใจมันต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องใส่ใจต้องโฟกัสต้อง concentrate แล้วต้องใช้ความอ่อนน้อมนะคะนะมันจะทำให้คุณเนี่ยสำเร็จนะคะนะกับงานหินหินงานยักยักงาน big big งานยากยากนะคะนะกินของแข็งอ่ะเออนะคะนะแต่คุณสามารถทำได้มันคือเก่งนั่นแหละนะแต่ว่ามันเหนื่อยนั่นเองค่ะนะฮะมันมีเรื่องของก้าวดาบมาด้วยนะเครียดกังวลเครียดไปก็เท่านั้นบางทีมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยบางคนอาจจะมีแบบปวดหัวปวดหูไมกงไมเกรนปวดเหงือกปวดฟันนะอ่าถ้าสมมติว่าไม่สบายไปหาหมอสักนิดนึงจะเจอหมอดียาดีนะคะวันนี้อาจได้คู่นะคะหรือว่าได้กัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันดีนะจ๊ะต่อไปคนวันอังคารนะฮะ อังคารสามใบนะคะ อังคารมี High Priestess นะคะ มี Lover มี สิบเหรียญจ้ะแม่จ๋านะอ่าเขาบอกว่าคนวันอังคารในวันนี้เจ้าชะตาก็ทำอะไรเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเรื่องของสายมูฉีกแนวไปนะคะนะวันนี้ทำอะไรก็อาจจะมีเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยก็ต้องระวังนะเช้าเช้าสดใสบ่ายตึงเครียด <laughs> อะไรอะไรก็ว่าไปก็มันมันอยู่ที่คุณนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นที่พูดมานะนะคะ วันนี้ทำอะไรอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นกิจการงานใหม่นะฮะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะร่วมทุนร่วมหุ้นกับใครสักคนนะคะนะวันนี้บริวารทีมงานเหนียวแน่นนะคะแล้วก็เป็นพลังให้คุณได้เป็นอย่างดีนะหรือไม่ก็การเงินดีหรืออาจได้ลาภจากสัตว์สองเท้าสี่เท้านะจ๊ะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่ามี Devil อย่างนี้ต้องระวังเรื่องของ passion นะคะ passion มันสูงนะคุณก็อยากจะสนอง need ตัวเองอ่ะบางทีลืมไปว่ากำลังเห็นแก่ตัวอยู่หรือว่าบางทีก็ไปทำผิดกฎผิดกฎหมายผิดระเบียบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรนะมันอาจจะส่งผลกับคุณในอนาคตอันใกล้ก็ได้นะคะต่อไปคนวันพุธนะจ๊ะ คนวันพุธสามใบนะฮะ พุธมี สี่ไม้เท้านะคะ มีเด็กถือไม้เท้าอีกนะจ๊ะอ่านะฮะและหก ถ้วยนะคะเขาบอกคนวันพุธเนี่ยนะเรื่องของการงานบ้านช่องห้องหอดีหมดแหละนะอาจจะมีเรื่องของการโฟกัสและ concentrate ในเรื่องของการงานนะคะหรือการดูแลบริวารนะคะนะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคุณมีความใส่ใจนะคะนะดูแลบริวารเป็นอย่างดีบางคนอาจจะมีเรื่องของการสื่อสารหรือการพบปะพูดคุยกับคนทางไกลหรืออาจจะเป็นคนที่บ้านเป็นบริวารอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะในเรื่องต่างๆดูแลกันนะคะนะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีค่ะเพราะคุณตั้งใจนะคะขอให้ทางพิเศษนิดนึงนะคะ อ่าจะมีเรื่องเฉลิมฉลองวันใกล้อาจจะใกล้วันมงคลหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเป็นแม่งานนะคะนะหรืออาจจะเป็นบ่าวสาวเองซึ่งทุกอย่างมันดีนะคะนะในช่วงนี้คุณก็อาจจะให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการดำเนินงาน มงคลต่างๆนะคะงานขึ้นบ้านใหม่นะคะงานแต่งอะไรอย่างนี้งานบวชอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเรื่องดีๆหมดเลยนะคะซึ่งคุณกำลังลงเอาตัวเองเข้าไปเป็นหลักไปไปคลุกคลีนะคะซึ่งทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จดีค่ะนะคะจะมีความชื่นมื่นชื่นใจดีนะคะหรือวันนี้ถ้าไปไม่ได้ทำทำกิจการงานเองก็อาจจะไปร่วมงานนะคะนะงานเลี้ยงงานมงคลงานสังสรรค์ต่างๆนะจ๊ะตามนั้นเลยอ่ะต่อไปคนวันพฤหัสนะฮะ พฤหัสสามใบนะจ๊ะ อ่าพฤหัสมีห้าเหรียญนะจ๊ะ <laughs> ไม่ห้าเหรียญแต่หัววันเลยนะอ่ะ มีหนึ่งไม้เท้านะคะและสุดท้ายเป็น Magician นะฮะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสต้องระวังเรื่องของการเงินนะคะนะการเงินแล้วก็แต่ว่าเขาบอกว่าการเงินไม่ดีแต่เรื่องของการงานดีนะนะคะอาจได้รับโอกาสได้รับการ offer อะไรใดๆนะบางคนมีเรื่องของโอกาสและความมั่นคงเข้ามานะมีบริวารช่วยเหลือดีนะคะจะพลิกร้ายกลายดีนาทีสุดท้ายก็จะ มันเป็นจะเป็นไปในทางทิศทางที่มันดีนะคะนะเอ่อนะคะอาจจะพลิกสถานการณ์นู่นนี่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเออหรือที่ผ่านมากระเป๋าแห้งๆนะอาจจะมีคนมา offer งานให้สักงานหนึ่งก็ได้เงินมาตูมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่านะฮะงานที่เกี่ยวกับงาน create เนี่ยระวังเลยนะให้ผลดีนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าคุณจะลงทุนนะ ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนนะคุณคิดโปรเจกต์ในหัวเยอะแล้วมองเห็นเงินใช่ไหม แต่ให้คุณทำทีละอย่างนะคิดมาเจ็ดสิ่งเจ็ดอย่างแล้วทำพร้อมกันเนี่ยบรรลัยนะคะไม่ได้นะต้องทำทีละอย่างให้มันสำเร็จได้เงินมาแล้วค่อยทำอย่างที่สองที่สามที่สี่นะจ๊ะนะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ ศุกร์สามใบอะไรวะ <laughs> ศุกร์สามใบอะไรวะนะคะศุกร์มี สิบดาบสามไม้เท้านะคะและ สามเหรียญนะจ๊ะวันศุกร์ต้องระวังสุขภาพนะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางนะการเงินดีการช่วยเหลือจากอ่า connection ดีนะคะอาจจะทำให้คุณเนี่ยได้รับความสำเร็จในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญานะคะเรื่องของงานเรื่องของเงินดีหมดเลยนะคะแต่ต้องระวังสุขภาพนะคะขอไพ่ทักพิเศษยังไงจะหาหมดหาหมอระวังนะนะคะอาจจะมีเรื่องของการหาหมดหาหมอสักนิดหนึ่งนะคะนะไม่ดีก็ไปซื้อยานะรู้สึกไม่ดีก็ไปซื้อยาก็จบเลยนะคะตามนั้นต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบนะคะ คนวันเสาร์มาด้วยความวุ่นวายเลยนะจ๊ะห้าไม้เท้านะจ๊ะ สี่ไม้เท้านะจ๊ะ และสุดท้ายเป็น อ่า พระสังฆราชนะคะอ่าเขาบอกว่าคนวันเสาร์วันนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการงานสักนิดนึงนะคะนะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะนะหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของความไม่อ่าเข้าใจหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่มีความขัดแย้งเออประมาณนั้นนะคะแต่จริงๆแล้ววันการงานเนี่ยมีความมั่นคงดีทุกอย่างมันดีนะขอให้ระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะพยายามอย่าปะทะเท่านั้นเองนะคะหรืออาจจะเกิดความยุ่งๆนะคะงานเยอะนะคะลูกค้าเยอะก็ได้นะนะคะแล้วก็คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะหรือว่าวันนี้อาจจะเจอคนที่มีความเมตตากรุณานะคะนะหรืออาจจะมีคนที่คอย ให้ความเขาเรียกว่าอะไรให้ความ support คุณอยู่นะคะนะนะคะก็เป็นได้ผู้ใหญ่เมตตาเออนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าระวังเรื่องของการปวดท้องปวดไส้กรดแก๊สเกินในกระเพาะนะคะ จบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ พบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ